โด่งดังครับ1 2 3 happy ยิ้มไปลูกยิ้มไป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  ยิ้มไป ยิ้มไป แล้วก็หันกลับมา pose ปุ๊บ ดูหน่อย โหหลายสีมาก10 10 10 10น้องรันนะครับกับรางวัลขวัญใจกรรมการ ถ่ายรูปก่อน
เหมือนผมเลยอะ
สวัสดีครับ ประชาสัมพันธ์นะครับ อีกไม่เกิน 5 นาทีนะครับ เราจะเริ่มต้นการประกวดน้องๆนายแบบแล้วก็นางแบบนะครับ รุ่นโต ใครที่จะมาซ้อมจะมา blocking เวทีนะครับ รวมแล้ว 1,000 บาทขึ้นไป ไม่บังคับ แต่ถ้าไม่เข้าร่วมก็ไม่มีสิทธิ์ลุ้นรางวัล Popular Vote ซึ่งจะไม่เกี่ยวกับคะแนนของกรรมการ อันนี้ ทุกคนมีสิทธิ์ไป แข่งกันได้ในฝั่งของ Popular Vote นะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับ แล้วก็ทางผู้จัดงานของเราไม่เอาดอกไม้ไม่เอาลูกโป่งเพราะมันไม่ได้ประโยชน์ครับ อันนี้น้องๆสามารถเอาไปใช้เป็นประโยชน์ หรือซื้อไปเป็นของขวัญส่งมอบต่อให้คนอื่นได้ด้วยเนี่ยนี่คือความตั้งใจของพวกเรานะครับ อีกไม่เกิน ตอนนี้เท่าไหร่แล้วเอ่ย 4:28 นาทีการในศูนย์การค้า Central Bangna ครับ วันนี้ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ แป๊บหนึ่งครับ เมื่อกี้เราเจอรุ่นเด็กไปแล้ว รุ่นโตต้องไม่ยอมแพ้ครับวันนี้ พร้อมไหมครับ ใครเสียงดังขอให้ลูกหลานเจอแต่เรื่องดีๆครับ พร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมขอเสียงกรี๊ดหน่อยแล้ว ปรบมือให้กับตัวเองด้วยครับ วันนี้รายงานตัวเช่นเคยนะครับ วันนี้พี่แชมป์จากช่อง TikTok กินกับแชมป์ยังไงก็คุ้ม รับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้นะครับ ฝากตัวคุณพ่อคุณแม่ด้วยคนไหนไม่เคยเจอกัน วันนี้เดี๋ยวจะดูแลลูกๆมุมกล้องก่อน ทั้งหมดครับ ชิดครับชิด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  แม่จ๋าพ่อจ๋าฉันขอถ่ายด้วยกล้องหลักก่อนนะเด็กๆมองเป็ดครับใครเห็นเป็ดยกมือขึ้นนับหนึ่งนับหนึ่งสองสาม pose นะหนึ่งสองสาม pose pose ท่าตัวเองครับเอามือลงลูกเอามือลงใครมีท่าตัวเองโพสท่าโพสท่าเลยลูกโพสท่าเลยเอามือลงเอามือลงโพสท่าเลย ไปยืนข้างหลังตรงลูกโป่งครับ กล้องเก็บไม่ได้ใช่ไหม ได้ไหม อ่ะโอเค staff ลงเลยครับลงทุกคนเลยครูพี่อังนะครับมองกล้องนะหนึ่งสองสามยิ้มครับพ่อแม่ช่วยช้ำหน่อยนับหนึ่งสองสามแล้วพูดว่า happy นะหนึ่งสองสาม hap ใครพูดขอให้ลูกร่ำรวยโด่งดังครับหนึ่งสองสาม happy ยิ้มไปลูกยิ้มไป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  ยิ้มไป ยิ้มไปก่อนนะครับเอาผู้ปกครองมาถ่ายครับตรงกลางนะครับเด็กๆยืนไว้ก่อนยืนไว้ก่อนมองที่เป็ดพี่จำไว้นะครับ เข้ามากันการตัดสินประกวดเยาวชนมา มากกว่า100 เวทีครับแล้วก็กรรมการตัดสินในกองประกวดระดับประเทศครับเป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการกองประกวดเรือนหน้าอานนท์เอาง่ายๆครับ จะบอกว่า ลีลานะครับแล้วก็การเดินแต่ละคนนะครับจะไม่เหมือนกันนะครับฉะนั้นก็วันนี้เป็นตัวเองให้ได้มากที่สุดครับน้องพลอยหมุนตัวหน่อยลูกหมุนตัวหน่อย ถ่าย ดูพี่ตากล้องนะครับว่าจะเก็บภาพอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับ หมายเลขต่อไปของเราพร้อมแล้วปรบมือต้อนรับเธอด้วยครับ พบกับหมายเลข18ครับ น้องรันครับ สไตล์การแต่งตัวแต่ละคนนะครับวันนี้เราให้ create กันมาเองเลยครับเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็จะมีความน่ารักที่แตกต่างกันไปนะฮะ วันนี้นะครับใครที่เพิ่งมาถึงนะครับกับการประกวดรุ่นโตครับ 6-10 ปี บาง Central Bangna Kids Contest 2024 นะครับ ทีมสีรุ้งครับ ปิดท้ายเดือน PRIDE MONTH ด้วยการเฉลิมฉลองบนเวทีนี้ครับแต่ว่าความเท่าเทียมยังคงเกิดขึ้นในทุกวันครับแต่ว่าวันนี้ทักทายกรรมการก่อนครับ โอ้โห อุ๊ยชอบด้านล่างจังเลยอ่ะ <laughs> นี่เลย วันนี้ ตื่นเต้นไหมคะ เดี๋ยวน้องหมุนตัวหน่อยลูกหมุนตัวให้กรรมการดูหน่อย โหหลายสีมากอ่ะอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุ9 ขวบค่ะ
9 ขวบโพสต์ให้กรรมการดูครับ9 ขวบนะครับอยู่กับสาวน้อยของเราเสื้อผ้าหน้าผมเท่าไหร่ดีครับ10 10ต่อด้วยนะครับการเดินการยืนการโพสภาพรวมบนเวที10 10ครับ สุดท้ายนะครับเป็นความมั่นใจและก็บุคลิกภาพครับ10 10และนี่คือสาวน้อยของเราครับ เรียบร้อยลูกคนต่อไปครับต้อนรับกันด้วยครับ ดังๆเลยจ้า พบกับหมายเลข19น้อง ฮิรา ใช่ไหมครับคุณยังพูดถูกเนาะ โอเค น้องฮีราครับ ต้อนรับเธอด้วยครับ ฮีรา โพสอีกทีหนึ่งนะโอเคหมุนตัวหน่อยลูกช้าๆแล้วก็หันกลับมาโพสปุ๊บ โชว์พัดหน่อยโชว์พัดอีกรอบหนึ่ง มองกล้องนะครับ ค้างไว้ก่อน ทักทายกรรมการครับ ให้กำลังใจฮีราด้วยครับ ว้าว หมุนตัวช้าๆลูกช้าๆปึ๊บยืนโพสตรงนี้หน่อยมายืนโพสเลยลูก นี่นะครับ ฮอตเหลือเกินบนเวทีนี้ฮีราอายุกี่ขวบแล้วครับ
8 ขวบค่ะ
8 ขวบนะครับวันนี้เวทีนี้ไม่มีโชว์ความสามารถพิเศษเน้นเรื่องการเป็นนางแบบแล้วก็นายแบบนะครับฮีราพร้อมเนาะรอฟังคะแนนกรรมการนะครับคะแนนแรกนะครับมาจากเสื้อผ้าหน้าผมตรงตามทีมงานมากแค่ไหน9 9ครับต่อด้วยนะครับในฝั่งของการเดินโพสแล้วก็ภาพลงเวที10 10แล้วก็ต่อด้วยสุดท้ายนะครับเป็นเรื่องของความมั่นใจและบุคลิกภาพของน้องครับ10 10และนี่คือฮีราครับ เรียบร้อยค่ะ ว้าวหันมาแต่ละคนไม่ยังตกใจทุกคนเลยเพราะว่าใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเลยขอบคุณกรรมการครับชิต้ามาก่อนก่อนเลย นี่คนนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันสู้ๆนะลูกหมายเลข22น้องน้ำฝนต้อนรับเธอด้วยครับนะครับ น้องอะไรเอ่ยซีซ่าเดี๋ยวไปรอก่อนลูกไปรอก่อนแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวครับ พี่ช้ำทวนนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับคุณพ่อคุณแม่อย่าเพิ่งแป๊บเดียวนะ ยกมือนะลูกคนไหนขนมยกมือขนม สตางค์อยู่ไหนยกมือสตางค์ชื่อสตางค์ไหมลูกยกมือครับลิมาอยู่ไหนโอเคนิชาอยู่ไหนลูกนิชายกมือ โอเคแล้วก็ฮีรามาแล้วเช็คชื่อก่อนนะครับริมาใช่ไหมลูกริมาอยู่ไหนอะ ริมาหมายเลข11มายัง MP ลูกโอเคครบแล้วครับถ่ายรูปเลยคุณพ่อคุณแม่เดี๋ยวขอถ่ายกล้องใหญ่ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวต่อกล้องแม่นะ แม่มาเตรียมถ่ายเลยมาข้างมาตรงนี้เลยนะครับเวลาของเราเราถ่ายได้ครับแต่ว่า เด็กๆชิดลูกชิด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 เดี๋ยวขอกล้องใหญ่ก่อนนะครับขอกล้องใหญ่ก่อนนะเดี๋ยวให้กล้องพ่อกล้องแม่นะครับ ทุกคนมองกล้องลูก1 2 3สตางค์เอาถ้วยลงมันบังหน้าลูก2 3กล้องพ่อกล้องแม่ครับอยู่ไหนเอ่ยมาตรงกลางเลยครับน้องรันนะครับกับรางวัลขวัญใจกรรมการ ถ่ายรูปก่อน เดี๋ยวมีพี่เปิ้ลมาถ่ายหน่อยแล้วพี่เปิ้ล คุณแม่เก็บวิดีโอใช่ไหม ทำคอนเทนต์ลงด้วยนะแม่ รางวัลเท่ากันไม่ทำอะไรเยอะครับโพสนะครับ โพสท่าไว้ พี่ช้างทวนชื่อนะ น้ำพันนิชาอลิสริมามัดหมี่เต็นเต็นพลอยรันวิกกี้มิวสิกแคชชี่ มีทั้งหมดกี่คนเอ่ย 11 คนนะครับครบไหมครบไหม ผมไม่ขายฝันแล้วผู้ปกครองเดี๋ยวหมดเซตนี้ผมประกาศรางวัลจริงแล้ว ดันมีคนคะแนนเท่ากันครับเด็กๆแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะครับขยับมานี้ลูกขยับมา ขยับมาครับขยับมาขยับมา โพสท่าไว้เดี๋ยวเราจะให้กรรมการพูด บอกอะไรสักนิดหนึ่งนะครับโพสไว้ลูกโพสไว้ไม่ต้องชิดกันมากลูกกระจายกระจายหน่อยกระจายกระจายกันได้ มิวสิกลงได้เลยลูกเดี๋ยวให้กรรมการ ครูมาร์คเริ่มเลยครับมีเกณฑ์หรือมีอะไรจะบอกสื่อสารกับผู้ปกครองและพี่เลี้ยงครับ
รอบนี้นะครับเนื่องจากมีผู้เข้าประกวดที่คะแนนเท่ากันทั้งหมด 11 คน คุณครูได้คุยกับครูอ่านแล้วเรียบร้อยว่าเราจะให้น้องๆเดินทีละหมายเลขคือใครมีอะไรใส่มาได้เลย เดินลงมาจากเวทีแล้วมาโพสต์ด้านหน้ากรรมการตรงนี้จะเป็นจุดที่เก็บคะแนนและเราจะดูบุคลิกภาพทั้งหมดตั้งแต่เดินลงมาโพสต์ด้านหน้ากรรมการแล้วก็ออกไปยืนรอด้านข้างเวทีเพราะว่าเราจะเรียกขึ้นเวทีอีกรอบหนึ่งพร้อมกัน
อ่าฮะ
ด้านข้างนู้นเลยจ้ะ
โอเคครับ โอเคมาเลยครับ โพสตรงจุดบริเวณหน้ากรรมการนะครับ โชว์กรรมการดูนะครับไม่ต้องโชว์คุณพ่อคุณแม่นะฮะ โชว์กรรมการครับ เขายังไม่บอกฉันเลยว่า เขาชิงรางวัลไหนกัน ฉะนั้นเราอย่าเพิ่งกลับนะครับเดี๋ยวเราจะพยายามให้จบภายใน10 นาทีนี้ครับแป๊บเดียวครับ กรรมการจะดูรอบสุดท้ายนะครับ ทำไมเด็กเล็กถึงใช้เวลาง่ายกว่าเพราะเด็กโตเนี่ยแต่ละคนก็จะมีจริตนะครับที่ โตขึ้นแล้วก็ชุด detail ก็จะ ซับซ้อนกว่า เหมือนหนัง In and Out ไงInside Out ไงภาค2ก็ซับซ้อนขึ้นนี่ไหมเราเชียร์ให้เมเจอร์ด้วย <laughs> แต่นั้นเนี่ยเสร็จแล้วไปดูหนังต่อก็ได้ เมเจอร์จ้างได้นะครับ ผมทวนหมายเลขสุดท้ายแล้วนะผมทวนสุดท้ายนะ หมายเลข9อลิสครับหมายเลข12มัดหมี่ครับหมายเลข18น้องรันครับแล้วก็หมายเลข39แคทตี้ครับ37มิวสิกครับ34วิกกี้13เต็นเต็นครับ11ริกมาครับมองหน้ากรรมการไว้ลูกแล้วก็หมายเลข8นิชาครับหมายเลข17น้องพลอยครับ41น้องน้ำพันธ์ครับขยับมานิดนึงลูกโอเคจะได้มองเห็นกันทั่วนะครับ
ฉะนั้นฝากถึงคุณพ่อคุณแม่พี่เลี้ยงหรือคุณครูทุกๆท่าน ถ้าเราทำชุดให้บุตรหลานของท่านหรือว่าเด็กๆของคุณครู ครูมาร์คแนะนำว่าคือให้ดู ว่าชุดเนี้ยน้องสามารถ เดินได้ อย่างสบายตัวคล่องตัวหรือ present ทั้งชุดและ การเดินของตัวเองได้คล่องตัวมากน้อยแค่ไหน แล้วทีเนี้ยสองคนเนี้ยคะแนนเท่ากันอยู่ตอนนี้แต่ไม่ได้หมายความว่าสองคนนี้จะอยู่ที่1ที่2ที่3หรืออะไรยังไม่บอกว่าอยู่ที่เท่าไหร่เดี๋ยวขอคณะกรรมการคุยกันอีกรอบหนึ่งเรื่องตามความเหมาะสมเกณฑ์อายุหรือว่าของชุด แต่ว่า
ขออนุญาตประกาศจากรางวัลอ๋อเรามีรางวัล social vote ด้วยใช่ไหม ซึ่ง เขาประกาศเรียบร้อยนะครับใน Facebook นะครับรับเงินแล้วก็ของรางวัลรวมมูลค่า 1,000 บาทนะครับเป็นพี่อั๋นกับพี่มาร์คมอบพร้อมกันเลยนะครับปรบมือให้กับหมายเลข 12 น้องมัดหมี่ครับ มาตรงกลางเลยครับ โอ้และอยู่บนเวทีอยู่แล้วด้วย มาเลยครับ จะได้เงินรางวัลหมายเลข ไม่รู้อยู่บนเวทีหรือเปล่านะ 22 น้ำฝนครับอยู่ไหนเอ่ย ยืนรอก่อนนะลูกน้ำฝนยืนรอก่อนนะลูกรอด้านนู้นเลย เดี๋ยวมีถ่ายรูปหมู่นะครับ ต่อไปเป็นรางวัลที่3นะครับหรือรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2นะครับเงินรางวัลรวมกับของรางวัลและถ้วยรางวัลนะครับมูลค่า500 บาทครับได้แก่น้อง มิวสิกครับปรบมือกับมิวสิกด้วยครับ สักครู่นะครับ ขึ้นมาข้างหน้านะครับ ยินดีกับน้ำพันธุ์ด้วยครับ เข้ารอบชิงนะครับ2อันดับนะครับมาเลยครับ และน้อง นิชาครับ และปรบมือกับที่เหลือบนเวทีด้วยครับปรบมือให้ด้วย กล้องป้าใช่ถูกต้องทำถูกต้องแล้วครับกล้องไหนอีกมาเลยครับ มาเลยเดี๋ยวมีกล้องที่ชับด้วยอ่ะมาเลยกล้องไหนอีก วางไว้วิดีโอนะครับวิดีโอนะ1 2 3นี่หลายรางวัลเลยนะครับบ๊ายบายนะบ๊ายบายนะ